นะครับ เราได้ทุ่มเทแล้วก็ ดูแลนักกีฬาอย่างไร นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่าน ได้ชมวีดิทัศน์ก่อนนะครับ แล้วก็จะตอบข้อซักถามจากท่าน และก็ขอโอวาทจากท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะ สู้ศึกซีเกมโอลิมปิกเกม และก็ชิงแชมป์เอเชียที่จะมาถึง ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขอให้คณะและก็ที่ประชุมได้ชม วี ดี อาร์ ที่เราได้จัดทำขึ้น เพื่อต้อนรับท่านขอขอบคุณครับ ที่บิ๊กไปก็ ก็อาจจะน่าจะไม่มีเพราะเพิ่งติด ร้อยโทแต่จันเพงก็จะเรียนชั้นในพัน เร็วๆนี้ละมั้ง หรือปีหน้าก็ไม่รู้
การแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบ ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งจะแข่งขันในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งนักกีฬา
อะไรบ้างนะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาเยี่ยมเยียนสมาคมจักรยานนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้แล้วก็ได้ดู Presentation แล้วก็ได้ดูถึงความตั้งใจของสมาคมนะครับที่ได้ตั้งใจเก็บตัวแล้วก็ฝึกซ้อมนักกีฬาอย่างเต็มที่นอกจากจะเพื่อกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบแล้วก็ยังไป สู่ โอลิมปิกที่โตเกียวในปีหน้าด้วยนะครับก็
ก็ตามอยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ที่วาเลนเดลที่เบลที่ฮอลแลนด์กับเบลเยียมนะครับเราก็ต้องขับรถขึ้นไปประมาณแปดร้อยกิโลเมตร จากเมืองนี้นะขับรถขึ้นไปไปแข่งสองรายการ นะครับในระหว่างที่ไปสองรายการเนี่ยบ้านพักมีแล้วก็มีนักจิตวิทยาด้วย เข้ามาพูดคุยกับนักกีฬา
ตอนนี้หมออะไรของ
ที่นี่
มชใช่ไหม
ใช่ครับพอชครับ เราอยู่ที่นี่กันมาปีกว่าแล้ว
ก็อยู่ สี่ดาว
เพราะว่าก็ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
แล้วก็ มีสระว่ายน้ำอยากกินอะไรก็ ตอนนี้
อันนี้ดีที่สุดแล้วครับ
สมาคมเรามีกี่เครื่อง
มีสี่ตัวครับ
กำลังจะซื้อใหม่
ครับ เพราะนักกีฬาระดับโลกที่พัฒนาขึ้นมาใช้ใช้ตัวนี้หมด ไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่ใช้ครับแล้วนักกีฬาใช้มันดีขึ้นจริง
เราเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ท่านประธานท่านเน้นย้ำเลย
ครับต้องใช้ตัวนี้เยอะๆเลยครับนักกีฬาผมทุกคนตอนนี้ใช้ heart rate monitor ถ้าใครยังไม่มีกำลังซื้อพอ
การอธิบายต่างๆเป็นวิดีทัศน์ด้วยนะครับแล้วก็ได้แสดงเห็นถึงความพร้อมของสมาคมที่โดยเฉพาะท่านนายกท่านพลเอกเดชาเนี่ยท่านก็ได้ทุ่มเทให้กับนักกีฬาแล้วก็แม้กระทั่งการเก็บตัวการดูแลนักกีฬาเนี่ยก็จะ ดีเยี่ยมกว่าสมาคมอื่นๆอีกหลายสมาคมมากเลยครับเนื่องจากว่าเราทางสมาคมเนี่ยได้ทุ่มเทได้จัดงบประมาณต่างๆเสริมเพิ่มเติมจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะมามอบให้กับนักกีฬาแล้วก็มาดูแลสวัสดิการต่างๆของนักกีฬาก็ อยากจะให้เป็นตัวอย่างของสมาคมอื่นๆด้วยครับ
นี่แยกเป็น ถนนหญิงถนนชายมี time trial เนี่ย มันจริงทั้งหมดสิบสามเหรียญ เราเราคาดคะเนไว้ว่าจะได้ไม่ต่ำกว่าสองเหรียญเอาเอาน้อยๆไว้ก่อนนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้หยุดนะฮะ ที่นี่ทำไมถึงเลือกที่นี่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขา ฟิลิปปินส์เนี่ยเขา เขาจะกวาดเหรียญหมดเขาก็เลยเอาเขาเนี่ย เป็นตัวกำหนดที่เขาจะได้เปรียบเรา เราก็ต้องหาพื้นที่ที่ใกล้เคียง แต่พอใกล้แข่งขันเราต้องส่งกองสอดแนมไปดู ว่ามันเป็นยังไงอาจจะเพิ่ม ไป ตอนนี้เราซ้อมอยู่แถวอินทนนท์แล้วนะฮะเราก็จะดูอะไรที่มันชันกว่านี้ขึ้นไปอีก
เก็บตัวที่
โอเก็บมาตั้งจะ เก็บมาตั้งแต่เดือนกุมภาปีที่แล้ว เพราะว่าเรามีงบ นอกจากซีเกมแล้วยังมี Road to Tokyo ด้วย นะแล้วก็เอาเยาวชนมาด้วยเอายุวชนมาเก็บด้วย เพราะพวกนี้เราเตรียมไว้ Youth Olympic เลย ตามที่ท่านธนาพูดเมื่อกี้นี้
ซีเกมส์จะมีแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่
ก็เดือน ในช่วงเดือนปลายเดือนพฤศจิกาจนกระทั่งถึงเดือน